ซึ่งทีมการเมืองหลายคนก็ลุ้นอยู่ ว่าอยากให้ไป อยากให้แพทองธารไปที่ปราสาทตาเมือนธม แต่แล้วที่สุดแพทองธารก็ไม่ตัดสินใจไปตาเมือนธมทั้งที่สามารถเดินทางไปตาเมือนธมได้ไม่เกินสามสิบนาที ผมได้ถาม หน่วยงานที่เขารับผิดชอบ ในการดูแลภารกิจของนายกรัฐมนตรี หาข้อมูลว่างั้นเถอะครับ ผมเกิดความสงสัยของผม ตอนแรก ผมเข้าใจว่าที่นายกรัฐมนตรี ไม่เดินทางไปที่อำเภอน้ำยืนบ้านโดมประดิษฐ์อยู่ติดบริเวณที่มีการปะทะกันระหว่าง ทหารไทยกับทหารเขมร ก็เพราะว่าต้องการจะลงไปในพื้นที่ที่มันเหนือชั้น กว่าที่นายอนุทิน ชาญวีรกุลลงไปก็คือไม่อยากซ้ำรอย กับนายอนุทินอยากจะทำให้เหนือชั้นกว่านายอนุทิน จึงเลือกมาลงพื้นที่ ด่าน ผ่านแดนถาวรไทยกัมพูชาเรียกว่าด่านช่องจอม ตำบลบ้านด่าน อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ผมก็ถามไปโอ้แสดงว่าต้องมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ เพราะในพื้นที่ ด่านช่องจอมตำบลบ้านด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นี่มันไม่ได้เป็นด่านที่มีความตึงเครียด ระหว่างการปะทะกัน ของทหารกัมพูชากับทหารไทยเลย ฝั่งกัมพูชาฝั่งเขมรก็คือโอสเมด ฝั่งไทยก็คือบ้านด่านอำเภอกาบเชิง ไม่มีเหตุ มีแต่ผีพนันเต็มอยู่นั่น แล้วก็เป็นผีพนันคนไทยด้วย เจ้าหน้าที่จึงบอกว่า นายกรัฐมนตรีอาจจะมีหมายพิเศษเพื่อเซอร์ไพรส์ เป็น สัญลักษณ์ ที่เหนือชั้น กว่านายอนุทินชาญวีรกุลนั่นคือนายกรัฐมนตรีมาที่ด่านช่องจอมแล้ว ห่างจากช่องจอมไป ทางทิศตะวันตกไม่เกินสามสิบกิโลเมตรหรือสามสิบกว่ากิโลเมตร จะเป็นที่ตั้งของปราสาทตาเมือนธม ก่อนเดินทางมา ที่จังหวัดสุรินทร์ ของนายกรัฐมนตรี ทางการเมืองการทหารคาดการหมดนะครับว่านายกรัฐมนตรีจะต้องอาศัยจังหวะ ที่อยู่ที่ ด่านช่องจอมเนี่ย เดินทางไปอีก สามสิบกว่านาที ท่านก็จะไปเหยียบที่ปราสาทตาเมือนธม ถ้านายกรัฐมนตรีของไทยไปเหยียบที่ปราสาทตาเมือนธม นั่นหมายความว่า รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยโดยนายกรัฐมนตรีแพทองธารได้ทำตามเจตนารมณ์ที่ตนเองประกาศไว้นั่นคือปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาเมือนโต๊ดปราสาทตากระไบและบริเวณ ช่องบกสามเหลี่ยมมรกต คือ ดินแดนของประเทศไทยเป็นเขตอธิปไตยของประเทศไทย เขารุ้นกันครับ เพราะมันมีหมายวห้าอยู่รอการตัดสินใจว่าจะไปโผล่ที่ ตาเมือนธมไหม ท่านทั้งหลายที่เป็นพี่น้องประชาชนคนไทย ท่านลองคิดจินตนาการดิครับ ว่ากัมพูชากำลังฟ้องศาลโลกเพื่อจะเอาช่องบกสามเหลี่ยมมรกต เอาปราสาทตาควาย ปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาเมือนโต๊ด ไปเป็นของกัมพูชาโดยใช้ศาลโลกหรือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ตามแผนที่ หนึ่งต่อสองแสนของ กัมพูชาที่ยึดถืออยู่เนี่ย ถ้านายกรัฐมนตรีของประเทศไทยก็คือแพทองธารชินวัตร เดินทางไปที่ ปราสาทตาเมือนธม จะเกิดอะไรขึ้นครับ แพทองธารชินวัตรก็จะกลายเป็นสัญลักษณ์ ที่สำคัญ ในการเป็นแถวหน้าเพื่อปกป้อง อาณาเขตและแผ่นดินของประเทศไทยที่มีข้อพิพาท กับ กัมพูชา นี่คือภาพจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งทีมการเมืองหลายคนก็ลุ้นอยู่ ว่าอยากให้ไป อยากให้แพทองธารไปที่ปราสาทตาเมือนธม แต่แล้วที่สุดแพทองธารก็ไม่ตัดสินใจไปตาเมือนธมทั้งที่สามารถเดินทางไปตาเมือนธมได้ไม่เกินสามสิบนาที เหตุผลทั้งหลายทั้งปวง ไม่มีอะไรเลยครับ แพทองธารกลัว จอมพลสมเด็จเดโชฮุนเซน ผู้มีอำนาจมากที่สุดในกัมพูชาจะโกรธ จะโกรธแพทองธาร แล้วจะพานไปโกรธ คุณพ่อของแพทองธารก็คือทักษิณชินวัตร นี่เรื่องนี้ปรากฏชัดนะครับ กลัว จอมพลสมเด็จเดโชฮุนเซนโกรธ เพราะถ้าแพทองธารไปยืนบนปราสาทตาเมือนธม นั่นก็แสดงให้ชัดเจนว่าแพทองธารไม่เห็นด้วยกับสมเด็จ เดโชฮุนเซนชัดเจนว่านี่คือแผ่นดินไทย จอมพลสมเด็จเดโชฮุนเซน ผู้นำสูงสุดของกัมพูชาจะมาบอกว่าเป็นแผ่นดินของกัมพูชาได้อย่างไร แต่แพทองธารเลือก ที่จะไม่ทำ เพราะ กลัว จอมพลสมเด็จเดโชฮุนเซนโกรธ เรื่องที่หนึ่ง ทำไมแพทองธาร ถึงกลัวฮุนเซนโกรธ คำตอบง่ายๆครับ เขมร คือหลังพิง ของทักษิณ ไม่มีประเทศใดในภูมิภาค อาเซียน พร้อมที่จะเป็นหลังพิงให้กับทักษิณชินวัตร มีประเทศเดียว ผลประโยชน์ธุรกิจของ ทักษิณและเครือข่ายชินวัตรที่ใกล้กับทักษิณอยู่เต็มกรุงพนมเปญ คฤหาสน์หลังมโหฬาร ของทักษิณชินวัตรก็ตั้งอยู่ ใจกลางเมืองพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชา หลานสาว ของทักษิณชินวัตรก็แต่งงานกับหลานชายของ จอมพลสมเด็จเดโชฮุนเซน เป็นดองกันเป็นญาติกัน ถ้าเกิดเหตุ การทางการเมืองใดๆในอดีต ที่ฝั่งการเมืองของทักษิณต่อสู้กับอีกฝั่งการเมืองหนึ่ง แล้วต้องมีคดี ต้องหลบหนี ก็ไม่มีใครจะหลบหนีไปพม่า ไม่มีใครจะหลบหนีไปลาวเครือข่ายใกล้ชิดของทักษิณนะครับไอ้ที่ไปลาว ไม่ใช่เครือข่ายใกล้ชิดเครือข่ายใกล้ชิดของทักษิณทุกคนจะหนีไปที่ เขมรไปที่พนมเปญ ปัจจุบันก็ยังอยู่อีกหลายสิบคนอยู่ที่นั่น